สวัสดีครับ พบกับ A นะครับเป็น A นะฮะ
เซลเอนะแล้วก็เซลปิงนะคนถ่าย
เซลปิงเป็นอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเนาะก็
ปิงเอนะ Isuzu MahanakornPET สาขา
เพชรบุรีตัดใหม่
โอเควันนี้มาทำอะไรครับพี่เอ
วันนี้ก็จะมาแนะนำสิ่งที่ เป็นจุดเล็กๆอะนะแต่ว่าบางที ลูกค้าที่ออกรถไปส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยมีเซลล์เขาแนะนำอะนะก็คือ ที่เก็บเครื่องมือ
ที่เก็บเครื่องมือเลยพี่
ประจำรถ ใช่ประจำรถนะครับว่าเรามันจะอยู่ตรงไหนของรถ
เฮ้ยลูกค้าผมมีถามนะว่า แม่แรง
อยู่ตรงไหน
หาไม่เจอคุณให้แม่แรงมาไหม แม่แรงจะอยู่ตรงไหนพี่
ก็วันนี้เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนิดหนึ่งครับผมว่าตรง
อ่ะ ตามมาเลยนะ
วันนี้เราเริ่มต้นที่ตัว Space Cab ก่อนนะ
อ่ะ
Space Cab นะครับ
อยู่ตรงไหนพี่
สมัยก่อนเนี่ยเวลาคน จะหาเครื่องมือเนี่ยเขาก็จะอยู่ใต้เบาะป่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใต้เบาะตรงไหนพี่
ใต้เบาะตรงนี้
โอ้ใต้เบาะนั่นเลย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
แล้วอยู่ตรงไหน
ตอนนี้นะครับ นี่มันมีช่องสองช่องนะครับ
อ๋อ
แค่นี้เอง นี่มีแม่แรงนะฮะเครื่องมือ
อ๋อ
เวลาเราเปลี่ยนยางอะไรเปลี่ยนอะไรเนี้ยก็หยิบจากตรงนี้เลย
ตรงนี้ซ่อนเงินเมียได้ไหม
ซ่อนได้ครับส่วนใหญ่
ทางนู้นนะทางนู้นั้
ฝ งนู้นยังโล่งอยู่ บางทีเราฝั่งนู้นเนี่ยบางทีคุณมีเครื่องสูบลมไฟฟ้าหรือ ตัวหลอดไฟฉุกเฉินอะไรคุณเอาไปใส่ได้นะ
นะครับแล้วก็แล้วถ้าเกิดเป็น4ประตูแล้วลูกพี่
มันเหมือนง่ายนะมันเหมือนง่ายแต่ว่า บางทีถ้าไม่ได้รับการแนะนำเนี่ยมัน ค่อนข้างจะ
สั้นนะ
คิดสั้นๆจากเอติงนะครับ
โอเคก็แนะนำ
วันนี้ก็ขอบคุณฝากไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ